ที่ข้างหน้านี้ก็ ก็ก็เป็นสามเจ้านะทุกคน เจ้าแรกเจ้าที่สอง เจ้าที่สองก็ซื้อไม่นาน แล้วเขาก็ขายเก็งกำไร เขาขายไปที่ราคา อ่า สี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะทุกคนหกสิบไร่ สำหรับคนที่เนี่ยเนี่ย ฝรั่งที่นี่ทุกคนจะ จะบอกเลยว่าแพง แพงนะทุกคน ทุกคนได้ยินนี่คือร้องก๊ากเลยอะ บ้านหลังนี้เขากำลังต่อเติมทุกคนเห็นไหมเพื่อนบ้านเขากำลังต่อเติมบ้านให้ให้มีขนาดกว้างขวางขึ้น แล้วเขาก็เอาม้ามาเลี้ยงด้วยนะทุกคน ที่ข้างหน้านี้ก็ ก็ก็เป็นสามเจ้านะทุกคน เจ้าแรกเจ้าที่สอง เจ้าที่สองก็ซื้อไม่นาน แล้วเขาก็ขายเก็งกำไร เขาขายไปที่ราคา อ่า สี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะทุกคนหกสิบไร่ นะคะ สี่แสนห้าหมื่นเหรียญ ต่อหกสิบไร่สำหรับคนที่เนี่ยเนี่ย ฝรั่งที่นี่ทุกคนจะ จะบอกเลยว่าแพง แพงนะทุกคน ทุกคนได้ยินนี่คือร้องก๊ากเลยอะราคานี้แต่ว่า มันก็มีคนเนี่ยค่ะ มันก็มีคนจากแคลิฟอร์เนียเข้ามาซื้อ เอาไว้มาอยู่ตอนเกษียณ แสดงว่าเจ้าที่เจ้าเนี้ยเนี่ยตามที่แจงรู้นะเท่าที่แจงรู้มีสามคนแล้ว แต่เขาต่อรองหน้าได้ในราคา อ่า ถ้าแจงจำไม่ผิดเขาประกาศขายในราคาสี่อ่าสี่แสนห้าหมื่นห้าหมื่นเหรียญ แล้วก็คนนั้นเขาต่อรองได้ในราคาเท่าไหร่นะ ถ้าแจงพูดตัวเลขผิดนี่ขออภัยนะคะทุกคน แจงจำไม่แม่น เขาต่อได้ในราคา สี่แสนสองหมื่นเหรียญเลย หรือว่าอะไรประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนั่นแหละ เขาก็ต่อรองกันได้อยู่ แต่พูดถึงว่า ในราคานี้นะ คนที่นี่เอ่ยปากเลยว่า แพง สำหรับที่นะ ที่ไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างนะคะหกสิบไร่นะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเอ่ย แล้วก็ ทุกคนเห็นไหม เนี่ย ที่ แล้วก็ ในป่านี้นะคะ เขามีกฎนะทุกคน เขามีกฎที่ว่า เราเป็นเจ้าของที่แล้วเนาะ ถ้าเราจะตัดไม้ขายหรืออะไรก็ก็ได้ เขาไม่ว่า แต่ว่าที่หกสิบ หกสิบไร่เนี่ย คุณไม่สามารถแบ่ง ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราเนาะโฉนด คุณไม่สามารถแบ่งโฉนด ให้คนนั้นคนนี้ได้ ไม่สามารถนะคะ ก็คือ หกสิบ ไร่เนี่ยต้องเป็นโฉนดใบเดียว แล้วก็สามารถสร้างบ้านได้แค่ แค่สองหลัง อืม หมายถึงบ้านนะ ได้แค่สองหลัง แล้วก็ถ้าคุณอยากจะแบ่งโฉนดไม่ได้เด็ดขาดเขาไม่ให้นะคะ เพราะว่าบ้านหลังที่แจงผ่านมาตะกี้เนี่ย เขาอยากจะแบ่งโฉนดค่ะ แล้วเขาเดินเรื่องเขาไม่อนุญาตนะคะ อืม เขาไม่อนุญาตให้แบ่งโฉนด ไม่สามารถหารที่ได้ เขาก็เลยต้องต่อเติมบ้าน ให้มันมีขนาดกว้างขวางขึ้น แต่พูดถึงว่าถ้าเขาจะสร้างอีกหลังหนึ่งเขาก็สร้างได้แต่เขาไม่สร้างนะ ทุกคนเล่าสู่กันฟังค่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหม น่าสงสารเนาะ ต้นสน อันนี้คือเขาโดนน้องสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมี เป็นเก้ง เป็นกวาง อะไรก็ว่าไป เขามาไถนะคะ เวลาเขาคันตัวทุกคน เวลาน้องคันตัวน้องก็จะมาไถ ไถต้นไม้อย่างเงี้ยแหละค่ะ อืม น่าสงสาร เอาละค่ะ เดี๋ยวแจงจะปิดคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าแจง อ่า โม้มา มาเยอะเลยนะคะ ทุกคนนั่นแหละก็อยากจะให้เห็นเห็ดที่ว่าอยากจะทำคลิปมานานแล้วแต่ไม่ได้ทำ พอจะทำคลิปก็ดันมีคนมา มาเอาเห็ดไปก่อนนะคะ ทุกคน อืม ซึ่งก็หมายความว่าเอาล่ะ ในป่านี้ไม่ใช่เฉพาะสาวแจงที่สนใจเรื่องเห็ดนะคะ หมายถึงว่าเห็ดที่ที่เอาไปสกัดเป็นยาเอาไปต้ม เอาไปอะไรที่มันเกี่ยวกับยานะทุกคน มันก็มีคนอื่นที่สนใจเหมือนกันนะคะ มันไม่ใช่สัตว์กินหรอกค่ะทุกคน มันแข็งขนาดนั้น มันเป็น มันเป็นรอยมีดปาดนะทุกคน อืม ซึ่งคราวก่อนที่แจงมาดูนะ ก็ยังเห็นอยู่เลยนะคะ คราวก่อนที่แจงมาดูก็ ก็ช่วงต้นเดือนนะคะ แล้วพอวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ไปแล้ว <laughs> แต่ก็ดีหน่อยที่ว่าเขายังเหลือไว้ให้แจงทำคลิปอยู่นะคะ เอาละขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการสนับสนุนทุกการรับชมนะคะ แจงจะเดินไปข้างหน้าอีกหน่อยแล้วแจงก็จะเลี้ยวกลับแล้วค่ะ นี่วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันนั้นคนที่เข้ามาเก็บขยะนะคะ เห็นไหม จะมีขยะอยู่หน้าบ้าน โชคดีมีความสุขค่ะ ร่ำรวยสำเร็จนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย